เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Marvel Super War ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอธิบาย patch ล่าสุดที่ตัวเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตไปนะครับ ก็จะเป็น patch เกี่ยวกับการปรับสกิลฮีโร่นะ ซึ่งการปรับสกิลฮีโร่ในคลิปนี้นะครับก็จะมี 2 ตัวละครที่ได้โดนปรับ ก็จะเป็นตัวละครอย่าง Ant-Man แล้วก็ตัวละครอย่าง Black Widow นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครตัวแรกอย่าง Ant-Man กันก่อนละกัน เดี๋ยวในตรงนี้ผมจะขอข้ามเรื่องการปรับสกิลปรับเพิ่ม damage ของสกิล1สกิล3อะไรพวกนี้ไปแล้วกันนะครับ เราจะมาดูแค่สกิล2สกิลเดียวนะครับผมที่ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับสำหรับสกิล2ของเจ้าตัวละคร Ant-Man ที่ได้มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะอธิบายสกิล2ในตอนแรกที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับสกิล2ของ Ant-Man ในช่วงแรกที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเวลาเรากดใช้เจ้าตัวละครอย่าง Ant-Man เนี่ยจะสามารถกดสกิล2แล้วก็ไม่สามารถโดนล็อกเป้าโจมตีจากทั้งฮีโร่จากทั้งป้อมของศัตรูได้เลยนะครับคือพูดง่ายๆเป็นสกิลที่ช่วยให้เจ้า Ant-Man เนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ง่ายๆเลยนะครับแต่หลังจากปรับเปลี่ยนแล้วนะครับหลังจาก patch นี้ไปเนี่ยเจ้า Ant-Man เวลากดสกิล2เขาจะโดนล็อกเป้าได้แล้วนะครับผมก็จะโดนล็อกเป้าทั้งจากฮีโร่ฝั่งศัตรูรวมถึงจากป้อมศัตรูด้วยนะครับเพราะว่า Ant-Man เวลาสกิล2เนี่ยมันจะสามารถหลบการโจมตีป้อมได้เพราะมาป้อมมันไม่สามารถล็อกเป้าเขาได้นะแต่หลังจาก patch นี้ก็สามารถโดนป้อมยิงได้แล้วนะครับก็การปรับรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับเวลาที่ Ant-Man เนี่ยหดตัวนะครับ Ant-Man ก็จะโดนล็อกเป้าได้นะครับแล้วก็จะแสดงแถบ HP ของ Ant-Man ให้เห็นด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะการปรับก็ไม่ได้มีการปรับแค่โดนล็อกเป้าให้เป็นข้อเสียนะครับเขายังมีการปรับข้อดีของสกิล2เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาการหดตัวนะครับจากตอนแรกจะสามารถแปลงร่างเป็นตัวเล็กได้แค่ 5 วิ แต่ตอนนี้จะสามารถอยู่ได้นานถึง 10 วินาทีนะครับแล้วก็ยังมีการปรับเรื่อง speed เวลาที่เรากดสกิล2เราจะได้รับโบนัส speed ใช่ไหมก็จะปรับจากตอนแรกจะเป็น 20% 25% 35 แล้วก็ 40 นะครับจะปรับเป็น 40% ทุกเลเวลแล้วนะครับก็คือเวลาที่เราอัพสกิล2มาเลเวลแรกเนี่ยแล้วเรากดสกิลตัวเล็กมันก็จะบินเป็น 40% เลยนะครับก็คือจะเพิ่มความเร็วขึ้น 40% แต่ก็ยังมีการปรับ cooldown ที่เพิ่มขึ้นนะครับจากตอนแรกเนี่ยจะเป็น 12 วินะครับทุกเลเวลนะแต่ก็จะกลายเป็น 15 วิ 14 วิ 13 วิแล้วก็ 12 วิแล้วก็ 11 วินะก็คือจะลดทีละวิเวลาที่เราอัปเกรดสกิล2นั่นเองนะครับก็ถ้าถามผมว่าการปรับสกิล2ของ Ant-Man เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีไหมส่วนตัวผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่แฟร์ๆดีนะครับสำหรับคนที่เจอ Ant-Man ในเลนเพราะว่า Ant-Man มันค่อนข้างไร้เทียมทานนะก่อนปรับ patch นะครับแต่หลังจากปรับมาให้โดนล็อกเป้าได้แล้วเนี่ยทำให้ตัวละครหลายๆตัวมีความสามารถในการที่จะมาสู้เจ้า Ant-Man ได้แล้วนะครับส่วนถ้าถามผมว่าเวลาเอาไปเล่นในเกมจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวละคร Ant-Man ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ควรจะเลือกเล่นเป็นลำดับแรกๆอยู่หรือเปล่านะครับในทั้งเลนบนแล้วก็ในตำแหน่ง support นะก็คือ Ant-Man ก็สามารถไปเล่น support ได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่า support ปกตินะสำหรับผมนะครับ Ant-Man ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เราเนี่ยเอาเจ้าตัวละคร Ant-Man ไปเล่นในเกมนี้นะครับหลังจากอัพ patch แล้วเนี่ยเราควรจะระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าสกิล2เนี่ยมันสามารถโดนล็อกเป้าได้แล้วนะครับเพราะงั้นเราก็ไม่ควรที่จะเล่นห้าวๆอย่างแปลงร่างสกิล2แล้วก็เข้าไปลวงเขาในป้อมอันนี้อาจจะ ทำได้ลำบากมากกว่าแต่ก่อนนะครับแต่มันก็ยังมีข้อดีอย่างที่ผมได้บอกไปว่า skill 2มันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้รับ buff ในการเพิ่ม speed ได้เร็วขึ้นนะครับตั้งแต่เวลแรกเลยนะทำให้การที่แอนแมนนะครับจะเข้าไปเติม fight เพื่อนเนี่ยก็ง่ายขึ้นนะถึงแม้ว่าเวลามันตัวเล็กมันจะโดนล็อกเป้าได้แล้วนะครับแต่เวลา fight กันจริงๆเนี่ยแอนแมนเวลาตัวเล็กก็ทำให้มองได้ยากขึ้นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะไอ skin season ที่2เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะเวลา fight กันนัวๆใส่ skill กันมั่วๆเนี่ยและแอนแมนแปลงร่าง skill 2บินเข้ามาขยายร่างแล้วทุบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ป่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับผมนะแอนแมนยังเป็นตัวละครที่ยังดีอยู่นะครับการปรับครั้งนี้ก็ถือว่าปรับได้แฟร์ดีทำให้ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยสามารถเข้ามาสู้กับแอนแมนได้แล้วนะครับแอนแมนก็อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ไร้เทียมทานอีกต่อไปนะครับก็เดี๋ยวนอกจากนี้เราไปดูตัวละครตัวต่อไปที่โดนปรับ skill เหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่าง Black Widow นะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่าง Black Widow ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครสายลอบสังหารที่อาจจะไม่ค่อยเห็นเล่นกันนะครับว่าเจ้า Black Widow เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าในบรรดาป่าก่อนปรับมาเนี่ยเป็นตัวละครป่าที่ไม่ควรเลือกจะมาเป็นตัวละครแรกๆนะครับแต่หลังจากปรับมาแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบเจ้าตัวละครตัวนี้มากขึ้นนะก็คือเจ้า Black Widow เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยน skill อยู่1 skill เหมือนเจ้าตัวละคร Ant-Man นะครับแต่เพียงแต่ว่าเจ้าของ Black Widow เนี่ยจะเป็นของ skill หนึ่งนะครับก็คือถ้าใครที่เคยเล่นเจ้าตัวละคร Black Widow มาก่อนที่จะปรับ patch เนี่ยเวลาที่เรากด skill หนึ่งนะครับเราจะสามารถกดได้เลยต่อให้ไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆก็ตามมันเป็น skill ที่ไม่ได้ล็อกเป้านะครับเราจำเป็นที่จะต้องเล็งเองแล้วเวลาที่เราเล็งเองนะครับก็มีโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะสามารถหลบได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและ skill หนึ่งก่อนปรับเนี่ยมันก็ออกค่อนข้างช้านะแต่หลังจากปรับมาแล้วนะครับเจ้าตัวละคร Black Widow เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับใช้ skill หนึ่งได้มีประโยชน์มากขึ้นนะเพราะ skill หนึ่งนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนโดยการที่เจ้าตัวละคร Black Widow เนี่ยเวลากด skill หนึ่งจะทำการล็อกเป้าให้แล้วนะครับก็จะล็อกเป้าทั้งฮีโร่ศัตรูนะครับล็อกเป้าทั้ง creep นะแต่ถ้าไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆเราก็จะไม่สามารถกดใช้ skill นี้ได้นะครับว่ามันเป็น skill แบบล็อกเป้าก็คือถ้ามีฮีโร่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเรากด skill หนึ่งยังไงก็โดนแน่นอนนะครับทำให้เวลาเราไป gank เราสามารถ gank ได้ง่ายขึ้นนะครับใช้ทุก skill ได้อย่างมีประโยชน์มากขึ้นและก็ได้มีการปรับ damage ของ skill หนึ่งของเจ้าตัวละคร Black Widow ด้วยนะครับจากตอนแรกเนี่ย damage จะอยู่ที่ 30 60 90 120 นะครับ150 ต่อเลเวลเวลาที่เราอัปเกรดนะแล้วก็จะไปบวกกับ 60% ของโบนัสกายภาพของเรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น 100 140 180 220 260 นะครับแล้วก็จะบวกกับ 70% ของ ATK กายภาพก็ถ้าใจพูดง่ายๆนะครับ skill หนึ่งของ Black Widow เนี่ยนอกจากจะล็อกเป้าให้เราแล้ว skill ของมันก็ยังสามารถทำ damage ได้รุนแรงยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับและเมื่อเจ้าตัวละครอย่าง Black Widow เนี่ยได้มีการปรับ skill หนึ่งให้ล็อกเป้าแล้วนะครับแล้วเวลาเราเอาเข้าไปเล่นในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทุก skill นะโดยโดนแบบง่ายๆด้วยนะครับเพราะ skill อื่นของเจ้าตัวละคร Black Widow เนี่ยมันก็เป็น skill ที่โจมตีแบบเป็น AOE นะครับผมแล้วก็กว้างอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า skill หนึ่งของมันโดนยากนะครับถ้าใครเคยเล่นมาก่อนอัพ patch แต่หลังอัพ patch มาแล้วก็ทำให้เราสามารถใช้ skill หนึ่งได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เจ้าตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าน่าจะเก่งขึ้นมาใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับอยู่ในเกมก็ถือว่ามีประโยชน์มากกว่าแต่ก่อนนะครับจากที่ผมได้ลองเข้าไปเล่นดู ก็กลายเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆในตำแหน่ง jungle นะครับก็เป็นว่านะครับในคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้าใครเขียนว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็สามารถกดไลค์คลิปนี้ได้นะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ